เรื่องราวที่เขาพูดถึงกันเยอะแยะมากมายหนีไม่พ้นเรื่องนี้สืบกันมาประมาณเดือน 2 เดือน 3 เดือนค่ะ ระหว่างมะปรางอลิสากับโอบนิธิค่ะ เลิกไม่เลิกเป็นเรื่องราว1ใน 5 คู่ที่เพจเจ๊มอยได้เปิดเผยออกมา ว่ามีคู่รักนักร้องเสียงดีดาราเสียงดี ซุ่มเลิกเงียบ ปรากฏว่ายังไม่มีข้อมูลใดๆเกิดขึ้น ตั้งแต่เราเริ่มปล่อยข่าวกันมา หลายคนติดตามมาเรื่อยๆ ปรากฏว่าล่าสุดนี่แหละค่ะ จริงๆแล้วในเรื่องราวการอัปเดตผ่านเพจต่างๆ Facebook โซเชียล IG ของไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งน้องโอบนิธิหรือน้องมะปราง ยังไม่มีข้อมูลชัดว่าเลิกหรือไม่เลิกแต่ว่าดูเหมือนว่าทุกอย่างจะชัดเจนแล้วค่ะ เมื่อน้องมะปรางฝ่ายหญิงนะคะ ได้ออกมาเปิดใจในรายการตอบไม่อั้นทางช่อง YouTube ของน้องไอซ์นะคะ ไอซ์ณพัชรินค่ะ แล้วก็ยอมรับว่าโสดแล้วค่ะ เลิกลากับแฟนหนุ่มมาได้สักพักหนึ่งแล้ว โดยมะปรางเล่าว่าโสดมาพักหนึ่งหลายเดือนแล้ว คือเลิกกันมันก็คือปัญหาของเราสองคนที่พยายามปรับกัน แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้มันเข้ากัน แต่มันเข้ากันไม่ได้ ซึ่งสรุปตอนนี้คือโสดแล้วค่ะ สาวไอซ์ถามต่อว่าตอนนี้มีคนคุยไหมมะปรางก็บอกว่าก็มีเราก็คุยได้หมดแหละเปิดใจ แต่ยังไม่ได้คบกับใครเป็นจริงจังหรือเป็นแฟนอะไรใด ๆ ก็ให้ศึกษาคนนิดนึงเนาะเอาจริงๆคอมเมนต์เยอะมากแต่เราก็ไม่ค่อยได้อ่าน คนเขาก็เดากันไปนู่นไปนี่ไปนั่นเต็มไปหมด แล้วก็มีเพื่อนเข้ามาถามมาพูดคุยว่าตอนนี้เธอกำลังคุยกับฝรั่งอยู่เหรอรู้สึกว่าเอ้ยไม่นะแต่เราคือลงสตอรี่ที่มีฝรั่งคนนึงเป็นนักแข่งก็เชื่อมโยงกันไปต่างๆนานา เอางี้ละกันตอนนี้เลิกรากันไปหลายเดือนและตอนนี้โสดอยู่ค่ะ ชี้ชัดชัดเจนด้วยตัวเองนี่แหละดีที่สุดนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ด้วยความที่เป็นด้อมเป็นแฟนคลับ แล้วก็มีความสุขสนุกมากๆเวลาได้เห็นสองคนนี้ลง YouTube หรือไปไหนมาไหน ไม่เป็นไรค่ะ เราเคารพการตัดสินใจของคนคบกัน นั่นคือน้องโอบแล้วก็น้องมะปราง อันนี้ในส่วนของมะปรางแต่ยังไม่เจอตัวจริงนะ เขาจะบอกว่ายังไงก็ต้องรอดูว่าเขาจะชี้แจงใด ๆ นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นความรักเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ